เฮ้ยโอ้โหนี่ขี่ชิวไปปะวะ เออ นัดเอาเมมมาหมดปะเนี่ย เมมอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยไม่ไม่หันมาคุยเอ้ยน้องไปไหนครับเนี่ย น้องไหนครับ เออ เอามาแฟนนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงต้นบอลใจกูจะหาให้ ไม่ หมูอ้วนอ่ะ
หันหากล้องหน่อย
ไม่ต้องหันมามากเดี๋ยวล้มพากูล้มไปด้วยนะ
ว่า อะไร
โอ้ยปั่นซอยยิกเลยดูดิ ไอ้นี่ปั่นซอยยิกเลยตัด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 
จะเห็นพี่เต้ไปอยู่ข้างหลัง
ดูตัวแม่ดิตัวแม่ตัวแม่ไป
ใคร
เอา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  เอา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 
ไปมาถึงแล้ว
โอ้โห ฮะเฮ้ยไปอีกเรื่อยๆขำๆไปเลย แม่ ปั่นก็แบบซอยตับซอยตับ โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เกาหลีนะนี่เกาเหลา
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
อันนี้ไม่ใช่เกาหลีเกาเหลา
เกาเหลาเหรอไหนสาวเกาเหลา
เกาหลี
ดูสาวเกาเหลาดิ อ่าเดี๋ยวลงไปข้างทาง
ระวังระวัง
เดี๋ยวกูลงไปข้างทาง
เกาเหลาเจ้าเกาเหลา
จะหาให้นะฮะ
เฮ้ย
เกาเหลาใส่เลือดด้วย
เฮ้ยไม่ถ่ายเหรอถ่ายรูป
ก็มันไม่ถ่ายเมื่อกี้พี่อุตส่าห์วัดแล้ว
ไม่ใช่เลือดอย่างเดียวนะแม่เลือดหมูด้วย
เดี๋ยวค่อยถ่าย ถ่ายวิดีโอก่อน
เออ
สักสิบนาที
ใช่ เห็นด้วย
มันก็ไปดิ เอาดูดิอ้วนคิวเร็วดิอึบหน่อยเร็วๆปั่นหน่อยซอยทีหน่อย
แต่อย่าลงหลุม
ซอยทีหน่อยดิเร็วๆซอยเร็วๆซอยตามพี่นัทไป เอาโหชิวมาก
โอ้สีส้มอย่างขึ้นมาตรงนี้เว้ย มันไม่ใช่นะ จะถึงน้ำจะโผล่ต้องแบบแดดโล่ง
โอ้
โอ้โห เอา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  เอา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  เอาน้องซื้อตลาดนะครับตลาดนะ
ค่ะ
เอา
คิดว่าแกจะล้าหลังเขาแล้ว
ตลาดพุทธมณฑล
โอ้ยเธอชื่ออะไรอ่ะ ชื่อวอกหรือเปล่า เราคุ้น เราคุ้นคุ้นเหมือนเราจะเคยเจอ
สวนสมเด็จ
ฮะ ว้าวว้าว
วอกมากเลยใช่เวลาเขากล้อง
นิดนึงอ่ะ จางจางโอ้ยมีจาพนมปะวะไม่มีจางเลยดูดิ
มีมาด้วยมีกระต่าย อันนี้ปีเกิดหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้กวางลองไปถ่ายกวางดิ
เฮ้ยแม่คันจมูกอ่ะ คันจมูก เราได้ไงอ่ะขับอยู่ก็หยุดดิ
ไอ้กวาง
อุ้ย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 
แล้วตอนนี้ไปไหนต่อฮะ
เนี่ยแม่เนี่ยค่ะสมเด็จ
ร้อยแปดสิบองศา สามร้อยหกสิบองศา
เข้าไปถ่ายไม่ได้แน่เลยได้ป่ะ
สอง
ไม่แน่ใจ
ไม่เห็นมีคนเลย
เออย้อนนัดย้อนกลับเถอะย้อนกลับย้อนกลับแล้วเดี๋ยวไปเข้า
แต่ว่าน่าถ่ายนะ ดูเก่าๆ
ไปเข้าไปเข้านี่ ไปเข้าเลนใน ตอนนี้เออ รายการครอบครัวตัวอ้วน เราอยู่ที่พุทธมณฑลนะครับ
ร้อนกลับเหรอ
ย้อนกลับย้อนกลับแล้วเดี๋ยวเข้าเข้าเลนในให้กายขี่เลนใน เฮ้ยโอ้โหชาเท่นี่มา <laughs> ทำมาแล้วเนี่ย เฮ้ยน้อง ว่างๆน้องถ่ายพี่มา
ไม่ละ อ้าวอ้วนเจอกันอีกแล้ว
ว้ายเจอไงสองคืนสองคืนน้อง
เฮ้ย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 
อ้าว ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ใครต่อ
เฮ้ย
เฮียค่ะดีนะเฮีย
เฮ้ย
ได้ห้า อ้าวไอ้อ้วนไอ้อ้วนหายว่ะเฮ้ย
เฮ้ยยางแบนเฮ้ยยางแบน
ไม่แบนใครแบน
ร้อย
ว้ายอ้วนนี่โกหก เดี๋ยวไปจับปล่อยเกาะ
ยางแบนเหรอ
เฮ้ยเบรกไหมโอ้โหโว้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่ายลงคลอง
เดี๋ยวคนถ่ายลงคลองนะเว้ยให้ไปเล่นใหม่
นั้นหนักปะเนี่ย
เบาไหวกายเยอะ
เป่าได้นะ อ๋อมีกระเป๋าหน่อย
เออ กระเป๋าให้หนูมาล่ะ โอ้โหนี่เปรี้ยวนี่โหเบียดนี่หว่า
เออหนอกกระเป๋าไปเด็ก
โอ้ลม ลมมัน
เฮ้ยลมเย็นขี่ไปเรื่อยไปยิงยาว เฮ้ยตรงไป ยิงยาวไป
ปุงโซ
เราจะใช้เสียง เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเราขับเร็วมากเลยนะ
ลมเย็นมากเลยอ่ะ โหเชอร์กระโปรงเปิดอ่ะ
กางเกงกระโปรงด้วย
อ๋อ อ๋อ ไอ้เนี่ยกายถึงบ้านแล้ว
เอาเข้าบ้าน
ฮัลโหล
วงเวียนเหรอ ข้างหน้าวงเวียนไหม ทำไมแกรู้รู้ไหมแม่
ไร
โอ้ยเยอะ
ฮะ
เยอะ
<laughs>
แม่ทำไมรู้ไหมทำไมแกรู้ว่าเป็นวงเวียน แม่ ฮะแม่ รู้ไหมทำไมแกรู้วงเวียน รู้ไหมเรียกแม่
เฮ้ยอะไรเนี่ยไหน
แฮม แฮมแฮมแฮม
โอ้โหไอตัวไอตัวถือเป้แม่งสบายว่ะ
แฮมแฮม
ไอตัวถือเป้นี่มันนั่งยิ้มอย่างเดียวรับลม เอ้ยมันเล่นง่ายเว้ยตัวยิ้มเนี่ย ใช่ป่ะใช่อ้วน เลี้ยวซ้ายนัด
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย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  ซ้ายซ้าย ซ้าย
อ้าว อ้าวน้องเจอกันอีกแล้ว
ตื้ออยู่นั่นแหละบอกว่าไม่ให้มีแฟนแล้ว
โอ้ ย กูยันตกคลองเลย
เฮ้ย หิวอ่ะ
ตรงไปตรงไปเดี๋ยวมีของกินตรงไปเร็ว โอ้โหเป็นไงครับ ถ่ายเปล่า ถ่ายถ่ายก็ได้ ถ่ายดิ จอดดิ